เตียงบดอันนี้ไปแบบ ที่ฮอตบ้า มันแหลมกลับกลับกลับบ้านนี่ทีนี้ก็ปล่อยฟังตลอด
อะไร คืออะไร คือภาพพี่ คณะเกษตร นั่นแหละ ประธานชมรมครูไทยปีก่อน
นี่ก็เสร็จสิ้นสำหรับพิธีพาน้องไหว้เจ้าพ่อมอดินแดงนะครับดำเนินกิจกรรมต่อไปนะครับ โอกาสต่อไปนี้ขอเรียนเชิญพี่ๆฝ่ายเทคนิคเชียร์ได้ดำเนินการเลยครับผมเชิญครับ
อ่าลำดับต่อไปนะครับจะเป็นอ่าการปูนะครับน้องนะครับ